สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลุ่มของพวกเราได้มานำเสนอในเรื่องของโรคเมอร์สและซาร์สค่ะ ไปดูกันเลย
อาการของการติดเชื้อไวรัสเมอร์ส โดยทั่วไปมีอาการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจค่อนข้างรุนแรงและเฉียบพลัน มีอาการไข้ไอหายใจหอบ และหายใจลำบาก ซึ่งผู้ป่วยเกือบทุกรายจะมีภาวะปอดบวม นอกจากนี้ในผู้ป่วยอีกจำนวนมาก จะมีอาการในระบบทางเดินอาหารได้แก่ท้องร่วง ร่วมด้วยผู้ป่วยบางรายมีภาวะไตวาย ซึ่งในจำนวนครึ่งหนึ่งของผู้ป่วยทั้งหมดจะเสียชีวิต
ค่ะวิธีการป้องกันตัวจากเชื้อไวรัสเมอร์สนะคะก็คือหลีกเลี่ยงการเดินเข้าไปในสถานที่ที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อนะคะ แล้วก็ผู้ที่ทำการใกล้ชิดกับนักท่องเที่ยวต่างชาติ ก็ควรจะสวมหน้ากากอนามัยค่ะ แล้วก็ไม่ควรเข้าไปใกล้ชิดหรือสัมผัสผู้ป่วยนะคะ หลีกเลี่ยงสถานที่ที่ผู้คนแออัดพลุกพล่าน หมั่นสังเกตคนใกล้ชิดและก็คนในครอบครัวนะคะ ถ้ามีอาการน่าสงสัยให้พาไปปรึกษาแพทย์ทันทีค่ะ แล้วก็รับประทานอาหารที่ปรุงสดใหม่ๆ ล้างมือบ่อยๆด้วยนะคะ
ต่อไปนะคะก็เป็นระยะฟักตัวของไวรัสค่ะ โรคเมอร์สนะคะจะมีระยะฟักตัวอยู่ประมาณ สิบสี่ วันค่ะ โดยในผู้ป่วยบางรายเนี่ยจะไม่แสดงอาการออกมาให้เห็น ก็จะทำให้เป็นพาหะนำโรคปล่อยเชื้อโรคโดยที่ไม่รู้ตัวค่ะ
การระบาด ปัจจุบันยังไม่มีข้อมูลที่แน่ชัดว่าเชื้อไวรัสนี้กระจายจากคนหนึ่งไปอีกคนหนึ่งได้อย่างไร แต่พบว่าผู้ติดเชื้อไวรัสส่วนใหญ่มักจะมีพฤติกรรมดังนี้ หนึ่ง ผู้ที่เดินทางเข้าไปยังพื้นที่ที่มีการระบาด สอง ผู้ที่สัมผัสคลุกคลีกับเชื้อไวรัส สาม ผู้ที่สัมผัสคลุกคลีกับสัตว์เลี้ยง
ประเทศที่พบการระบาดของโรคเมอร์ส ปัจจุบันพบผู้ติดเชื้อ ยี่สิบ ประเทศ ดังนี้ จอร์แดน ซาอุดีอาระเบีย กาตาร์ อังกฤษ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ฝรั่งเศส ตูนิเซีย เยอรมนี อิตาลี โอมาน คูเวต อียิปต์ ตุรกี อัลจีเรีย อินโดนีเซีย ออสเตรีย จีน ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย และประเทศไทยค่ะ
ค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้กับโรคเมอร์สและซาร์สไปแล้วนะคะ วันนี้กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ